เป็นสะพานแต่มันโอ้นี่ท่วมหมดแล้วนี่
โอ้โห ตรงนี้เราอยู่บริเวณไหนครับ
ท่วมหมดเลย
แล้วทำไม
พี่สบายดี
ถนนอุบลช่วงสะพานห้วยน้ำคำตรง ที่จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง
โอ้โห
ขี่ช้าๆครับขี่ช้าๆขี่ไล่ไปช้าๆไม่ให้น้ำมันกระเพื่อมเข้าบ้านเขา
ไป โอ้โห ก็โซ นหน้าไฟฟ้าเก่านะครับ
ตอนนี้เป็นศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง
ไอ้น้องบีม
น้ำโอ้โหแบบ
มันบอกว่าเขาเอาสาย
โอ้โหน้ำ
ถาม
ถนนอุบลนะครับเนี่ย ข้างหน้าไปก็จะเป็นไฟฟ้าเก่าครับ ขับรถก็อยากให้ขับช้าๆนะครับเพราะว่าน้ำมันจะเนี่ย นี่เข้าแบบ กระเด็นเข้าบ้านเขาครับนี่เป็นคลื่นเข้าบ้านเขานี่เนาะอย่างนี้นะ แบบนี้นะ
พี่จะเอามาเพิ่มไม่ใช่เหรอ พี่จะเอามาเพิ่มเหรอ
น้ำไม่ลดเลยเนาะ แต่เห็นเมื่อวานเขาบอกว่าอะไรนะเห็นตอนเช้าเขาโพสต์ว่าลดลง6 เซนอะไรอยู่สะพานขาว
น้ำมันดันจากตรงนั่นมานี่ไง
คือน้ำตรงจุดวัดนะมันลดแต่ตรงเส้นที่น้ำไหลผ่านนะ มันก็เพิ่มระดับขึ้นเพราะมันจะไหลผ่าน
โอ้โหเนี่ย
ก็ถึงประมาณ ถึงประมาณหน้าประตู ออก นะ
หมอกเลยฝั่งมันนั้น
ตรงนี้
โอ้โหน้ำหนาอยู่นะ
จะพุ่งล้อม
โอ้โห
คือมันยังมองเห็นถนน
มีสภาพเหมือนเกาะ
นี้ถ้าเราไม่เข้ามาบริจาคเราพยายามจะเลี่ยง
แต่รถพี่แกเป็นเวฟ โอเคอยู่ เวฟชัวร์กว่ามันถ้าแบบพวกปลอมนะอันตรายเนาะ ไออันนั้นอะสายพานอะ โอ้ขอบ้านนี้เขาแล้ว
ไม่ตลกกระโปรงอย่างนั้นนะ
ของหนึ่งของ
บริการหนวดขายกลุ่มจอม
เหรอ
เอ้าก็คนรวยเขาก็ผิดตักมาได้ตัวหนู
ไปเข้าไปดูพี่ข้างในบ้านมา
พี่ตักมาได้
เอาเสบียงไปส่งเขาเลยถือเขย่ามาด้วย
จะเป็นผู้รวย ซื้อกุ้งมาตอนแรก600เฮ็ดมันเป็นเขาว่าแจกเบิด บางก็ซื้ออีก1,000วันที่เฮ็ดได้
พี่เห็นพี่คน
อืม
ขี่ขับเรือที่พี่นั่งมาก็บอกว่าเขาไม่เคยพายเรือน้ำเชี่ยวๆต้องเบี่ยงมาทางซ้ายเยอะ
อืม อันนี้เขาซื้อเรือเองเลยเหรอครับ
ๆส่วนใหญ่เป็นเรือส่วนตัวเขาบ้างนี่ที่เขาประกอบ
อืม
คอยไปเลยคอยไปก่อนเลย แล้วห้อยก็ติดเตาถ่าเลยเด้อ
เดี๋ยวมานี่มานี่กับมานี่กับมาอันนี้
นี่ก็เป็นเวลาเกือบบ่าย 3 โมงนะครับ น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆเลยเพื่อนๆอยู่ที่สะพานขาวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 กันยายนนะครับ ปี 65 โอ้โหน้ำ สูงขึ้นเรื่อยๆเลย ดูดิเที่ยว ท่วมลานอ่อนหลอนหมดเลยครับผม โอ้โห น้ำปีนี้มา เยอะมากจริงๆครับ โอ้แล้วมันเป็นสายไฟหรือเปล่าน่ะโอ้โหน่ะ สายไฟจมน้ำด้วยครับ โอ้ย อันตรายมากๆ โซนนี้ก็จะเป็นโซน อ่อนหลอดนะครับผม โซนแต่ก่อนเขาก็ทำเป็น ตรงนี้เขาทำเป็น ที่ออกกำลังกายมั้งประมาณนี้มั้ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานอ่อนหลอดครับแต่ก่อน น้ำท่วมสูงขึ้นมาถึงข้างบน ทางเดินเลย ตรงนู้นก็จะเป็น ชุมชนนวลสำนักนะครับผมน้ำท่วม โอ้ เป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อนๆช่วยเหลือกันครับผม โอ้ตรงนี้ก็เป็นสวนกุดหวายนะครับเนี่ยท่วมมาจนเกือบถนนแล้วครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นถนนใหญ่ โอ้โหสุดยอด หวังว่าน้ำจะลดนะครับผม หวายเป็นไงบ้างโอ้โห ถ่ายเห็นไหม อู้
ไปแล้วมัน ไปเลย
ที่ศรีเกตชาแนลไปนั่งเขาบ่ แม่นวะ
ใช่ใช่ใช่
เราไปไทยนะแล้วของเราดิ
เห็นหันหลังเห็นเสื้อพอดี
พูดมันบอกแล้วบอกเป็นเรื่อง
นี่เรากำลังไปบ้านโนนหุงนะครับ
ตำบลโพ
ตำบลโพนะครับ ก็มาทางเส้นหลังเฉลิมกาญจนาเนี่ยครับ น้ำก็ลดลงไปเยอะแหละ แต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ โอ้รถชาวบ้านครับ บ้านโนนหุงตำบลโพนะฮะ
แต่ในตัวหมู่บ้านนี่คือตรงไปตรงนั้น
อำเภอเมืองเนาะ
ท่วมเยอะใช่
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ก็ถ้าสังเกตง่ายก็คือมาจากเส้นเฉลิมกาญจนานั่นแหละ โอเคครับ ขนาดน้ำลดลงมาหน่อยแล้วเนี่ย
นู่นเป็นหมาสมุทรนู่นแหละท้ายบ้านของ บ้านหนองบ้านน้ำท่วมและบ้านนน เห็นแต่หลังคา
อ๋อ ตรงนี้จะสูงขึ้นมาหน่อย
สูงทางขึ้นวัด
สูงกว่าเขาว่าเป็นโนนเนาะ อ๋อ เป็นวัดด้วย
ตรงนี้
เป็นป่าด้วยนะ
ไม่ใช่หมู่บ้านนะหมู่บ้านอยู่ตรงน้ำท่วมหมู่บ้านนี่เข้าไปไม่ได้รถ ตรงไหนเขาก็มาอยู่กันเฝ้ากัน รถไถผู้ช่วยคันนั้น พอมาเขาก็
แสดงว่าลงเนินไปนี่ก็ต้องเป็นน้ำเลย